สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องทศนิยม1ตำแหน่งที่มากกว่า1ทศนิยม1ตำแหน่งมีเลขโดดหลังจุดทศนิยม1ตัว เลขโดดที่อยู่หลังจุดทศนิยมแสดงจำนวนว่าเป็นกี่ส่วนใน10ส่วนเท่าเท่ากัน ตัวอย่างทศนิยม1ตำแหน่งนะคะเช่น 1.5 สังเกตตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยม จะเป็นเลข5ก็คือเป็นเลขโดด1ตัวนะคะ หรือถ้าครูเขียนว่า 1.7 ดูตัวเลขหลังจุดทศนิยมเป็น7นะคะ7เป็นเลขโดด1ตัวนะคะก็จะเป็นทศนิยม1ตำแหน่งแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ ตัวเลขหลังจุดทศนิยมนะคะมี2ตัวนะคะ เช่น 1.25 อันนี้จะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ หรือถ้าครูเขียนเป็น 1.115 นะคะสมมุตินะคะตัวเลขหลังจุดเป็นตัวเลข3ตัวอันนี้จะเรียกว่าทศนิยม3ตำแหน่งนะคะฉะนั้นแล้วทศนิยมกี่ตำแหน่งให้ดูที่ตัวเลขหลังจุดค่ะนักเรียนอยากได้ทศนิยม1ตำแหน่งตัวเลขหลังจุดก็จะต้องเป็นเลขโดด1ตัวเท่านั้นค่ะนักเรียน มาดูที่ภาพต่อไปกันเลย พิจารณาส่วนที่ระบายสี จากภาพนะคะภาพนี้นะคะนักเรียนภาพแรก มีส่วนที่ระบายสี10ส่วน ใน10ส่วนนะคะจากภาพเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือ เศษ10ส่วน10ก็คือระบายหมดเลยนะคะ ซึ่งเศษ10ส่วน10เนี่ย เราสามารถเขียนแสดงได้ด้วย1นะคะหรือต้องการทศนิยม1ตำแหน่งก็ให้เติมจุดศูนย์เข้าไปเป็น 1.0 ค่ะ นักเรียนคะเมื่อไหร่ที่เศษกับส่วนเท่ากันนะคะตรงนี้จะมีค่าเป็น1นะคะเช่นตรงเนี้ยเศษกับส่วนข้างบนกับข้างล่าง มันก็เกิดจาก10หารด้วย10นะคะ10 1 10มันจึงมีค่าเป็น1นั่นเองค่ะ ซึ่ง 1.0 ก็เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ 1.0 นะคะ นักเรียนสังเกตที่คุณครูคนนี้พูดนะคะเขาบอกว่าจากภาพภาพนี้นะคะภาพที่1กับภาพที่2ทั้งสองรูปมีส่วนที่ระบายสีเท่ากันดังนั้นแต่ละรูปแสดง1หรือ 1.0 ค่ะ หมายถึงว่าจากภาพนะคะ ภาพแรกนะคะก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ภาพนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกแบ่งออกเป็น 10 ช่องเท่าๆกัน หรือ 10 ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีทุกช่องเลยนะคะ จะเป็นเศษ 10 ส่วน 10 ซึ่งเศษ 10 ส่วน 10 ก็มีค่าเป็น 1 นะคะ อีกภาพหนึ่งนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ได้ถูกแบ่งเป็นช่องนะคะ แต่ว่าระบายสีเต็มหมดเลย เราก็นับเป็น 1 เช่นเดียวกันค่ะ ภาพต่อไปนะคะเรามาดูภาพนี้ก่อน ภาพที่1นะคะ ภาพที่1ตรงนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส2รูปนะคะ แต่ละรูปถูกแบ่งเป็น 10 ส่วนที่เท่าๆกัน ซึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปแรกนะคะ จะสังเกตว่ามีส่วนที่ระบายสี เราดูภาพแรกก่อนนะ ระบายสีเต็มเลยนะคะ เราจะเขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษ 10 ส่วน 10 ซึ่งเศษ 10 ส่วน 10 ตรงนี้มันมีค่าเท่ากับ 1 ใช่ไหมคะนักเรียน กับภาพที่2นะคะ ถ้าเขียนเป็นเศษส่วน เราจะเขียนได้เป็นเศษ 1 ส่วน 10 นะคะนักเรียน ทีนี้เราจะต้องเอา2ภาพเนี่ยมารวมกัน ซึ่งเมื่อเราเอามารวมกันนะคะ ถ้าเราเอาเศษส่วนมารวมกันก็จะได้เป็น ดูง่ายๆนะ เศษ 10 ส่วน 10 บวกเศษ 1 ส่วน 10 ซึ่งเราเรียนการบวกเศษส่วนไปแล้วใช่ไหมคะ หลักการบวกเศษส่วนก็คือจะต้องทำส่วนให้เท่ากัน ตอนนี้ส่วนของเราเท่ากันแล้วก็คือเป็น 10 เราจึงเอาเศษมาบวกกัน 10 บวก 1 ได้ 11 ตัวส่วนยังคงเดิมนะคะ ไม่เอามาบวก ดังนั้นเราจะมีส่วนที่ระบายสีก็คือเศษ 11 ส่วน 10 ค่ะ หรือจะเขียนเป็นจำนวนคละก็จะได้เป็น 1 เศษ 1 ส่วน 10 หรือถ้าเขียนแสดงด้วยทศนิยมจะเป็น 1.1 นะคะ 1.1 เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ 1.1 ค่ะ หรือถ้าใครจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราจะเขียนเป็นทศนิยมค่ะนักเรียน จากภาพอย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าระบายสีเต็มนะคะ เราจะเขียนได้เป็น 1 นะคะ เป็น 1 ส่วนภาพที่2 ตรงนี้ระบายสี 1 ส่วนใน 10 ส่วนจะเป็น 0.1 ซึ่งตรงนี้เอามารวมกันก็จะเป็น 1.1 ค่ะนักเรียน มาดูภาพที่2บ้างนะคะ ภาพที่2เราจะมาเขียนเป็นเศษส่วนก่อนค่ะ ภาพที่2ในสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปแรกนะคะ จะเขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษ 10 ส่วน 10 นะคะ กับภาพต่อไปก็คือจะเป็นเศษ 6 ส่วน 10 เอามารวมกันค่ะนักเรียน ได้เป็น 16 ส่วน 10 แบบนี้เลยใช่ไหม มีส่วนที่ระบายสีเศษ 16 ส่วน 10 หรือถ้าเขียนเป็นจำนวนคละก็จะได้เป็น 1 เศษ 6 ส่วน 10 สามารถเขียนแสดงด้วยทศนิยมก็คือ 1.6 นะคะ อ่านว่า 1.6 ค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราลองมาฝึกปฏิบัติกิจกรรมกันนะคะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนเขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสี ย้ำว่าเขียนทศนิยมเราจะไม่เขียนเศษส่วนนะคะ ตรงนี้ จากภาพนะคะ เราดูไปทีละภาพก่อน ภาพแรกนะคะ ตรงนี้ระบายสีหมดนะคะ มี 10 ส่วนก็จริงแต่ระบายเต็มเลยค่ะ เรานับเป็น 1 เลยค่ะนักเรียน นับเป็น 1 เลยนะคะ หรือว่าจะเขียนว่า 1.0 ก็ได้ ภาพที่ 2 นะคะ ระบายสี 2 ส่วนใน 10 ส่วนนะคะ เราเรียนไปแล้วเมื่อวานก็คือจะได้เป็น 0.2 ค่ะ แล้วเวลานำมาเขียนต้องเอา 2 ภาพนี้มารวมกันนะคะ จึงได้เป็น 1.2 ค่ะ จุดต้องอยู่ตรงนี้นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เราจะอ่านได้เป็น 1.2 ค่ะ มาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่เป็นวงกลมนะคะ ภาพที่เป็นวงกลม ถ้าระบายสีเต็มอย่างนี้เรานับเป็น 1 เลยค่ะ อันนี้ 1 ตรงนี้ก็ได้ 1 นะคะ ส่วนภาพต่อไป อันนี้ไม่ได้ระบายสีก็ไม่ต้องนับนะคะ นับไปได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 ระบายไม่เต็มนะคะ ก็ได้แค่ 0.8 เราก็นับรวมกันเลยค่ะ 1 2 นะคะ กับอีกจุด8ค่ะนักเรียน ตัวหนังสือก็คือ 2.8 ภาพที่เป็นภาพที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 ตัวเลขนะคะ เราก็นับก่อนค่ะ ตรงนี้ก็นับได้ 1 เพราะระบายเต็มช่องนะคะ ตรงนี้ก็ 1 ตรงนี้ก็ 1 นะคะ แล้วก็ที่เป็นช่องเล็กๆก็คือระบายสี 5 ส่วนใน 10 ส่วน 1 2 3 4 5 ใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยเป็น 0.5 แล้วนำมาเขียนก็นับเลยค่ะ 1 2 3 กับจุด5 อ่านว่า 3.5 ค่ะ ถัดมาข้อ 2 ใหญ่นะคะ ให้ระบายสีแสดงส่วนของทศนิยมนะคะ ข้อ 1 2.8 ตัวเลขหน้าจุดนะคะ จะเป็นจำนวนนับนะคะ นักเรียนสามารถระบายเต็มได้เลยค่ะ 2 ใช่ไหมคะ ระบายเต็มภาพเลยค่ะ เดี๋ยวนักเรียนระบายสีให้สวยกว่าครูเลยนะคะ ภาพแรกเราระบายเต็มเลยนะคะ เรานับเป็น1ภาพที่2ก็เช่นเดียวกันนะคะ ระบายสีไปเลย ระบายสี 10 ส่วนใน 10 ส่วนนะคะ ก็นับเป็น1เลยนะคะ เพราะเศษ 10 ส่วน 10 ได้1ตรงนี้ไปอีก1นะคะ ได้2แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปจุด8นักเรียนก็จะระบายแค่8ช่องนะคะ3ละ 4 5 6 7 แล้วก็8นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็น 0.8 รวมกันก็เป็น 2.8 ใช่ไหมคะ อีกภาพหนึ่ง 3.6 ตรงนี้ระบายเต็มเลยค่ะนักเรียน นี่ตรงนี้ได้1แล้วนะ นักเรียนระบายสวยๆนะคะ อันนี้ได้2โทษทีนะคะ อันนี้ ตรงนี้ระบายเต็ม ตรงนี้ก็เป็น1นะ ตรงนี้ก็ไปอีก1 ตอนนี้เราได้3แล้วนะ 1 2 3 และจุด6ก็ต้องระบาย6ช่องนะคะ 1 2 3 4ระบายตรงเนี้ยไปอีก6ช่องนะคะ ก็จะได้เป็น 3.6 แล้วค่ะนักเรียน มาดูการเติมคำตอบบ้างนะคะ มันจะมีช่องเศษส่วน จำนวนคละ และทศนิยมนะคะ แล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือด้วยนะคะ เขาให้เศษส่วนเรามาค่ะ เราทำเศษส่วนให้เป็นจำนวนคละใช้วิธีการหารใช่ไหมคะนักเรียน ทบทวนหน่อย นักเรียนตั้งหารเลยนะคะ 24 หารด้วย 10 เอา 24 ไปหารด้วย 10 นะคะ ท่องแม่ 10 เลยค่ะ 10 1 10 10 2 20 เหลือเศษ 4 นะคะ เอาตรงนี้ไปเขียนค่ะ เราทราบว่าตัวส่วนยังคงเดิมนะคะ ส่วนเป็น 10 นะคะ แล้วก็คูณ 2 ข้างล่างนะคะ ตรงนี้เป็น 4 4 คือเศษนะคะ เศษเราจะใส่ข้างบน ได้ 2 เศษ 4 ส่วน 10 ถ้าเขียนเป็นทศนิยมจะได้เป็น 2.4 นะคะ 2.4 อ่านว่า 2.4 ค่ะ เห็นไหมคะว่าเศษส่วนจำนวนคละทศนิยมมันจะมีความสัมพันธ์กันค่ะนักเรียน มาดูข้อ 2 นะคะ นักเรียนนำ203 หารด้วย 10 ค่ะ 10 ไปหารนะคะ ตรงนี้หาร 2 ไม่ได้ก็จะหาร 20 12 20 นะคะ ลบกันได้ 3 10 มาหาร 3 นะคะ ไม่ได้ใส่ 0 นะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือเศษ 3 นำมาเขียนเลยค่ะ ส่วนยังคงเดิมนะคะ ก็คือเป็น 10 เอา 10 ไปคูณ 20 นะคะ แล้วก็เหลือเศษข้างล่าง ข้างล่างนี่เศษเราจะใส่ตรงนี้ ได้ 10 เศษ 3 ส่วน 10 เขียนเป็นทศนิยมก็คือเราจะเอาจำนวนนับนะคะ ไว้หน้าจุดนะคะนักเรียน แล้วก็ทศนิยมก็คือที่เป็นตัวเศษนั่นแหละ ตัวหนังสือคือ 20.3 ถัดมาค่ะ 489 นักเรียนตั้งหารด้วย 10 เลยนะคะ 14 40 นะคะ ลบกันได้ 8 จากนั้นหารไม่ได้ใช่ไหมครูดึง 9 ลงมาเลยนะคะ 18 18 80 นะคะ เหลือเศษ 9 นำมาเขียนเลยค่ะ ตัวส่วนคงเดิมนะคะคือ 10 คูณกับ 48 ก็เหลือเศษ 9 ใส่อยู่ที่ตัวเศษนะคะ ทศนิยมนักเรียนดูจำนวนนับก็คือ 48 ใส่ด้านหน้าจุดนะคะ แล้วก็จุด 9 อ่านว่า 48.9 ค่ะ อีกข้อหนึ่งค่ะคือ 1018 หารด้วย 10 นะคะ เอาหารเลย 10 1 10 ลบกัน ดึง 0 1 ลงมา หารไม่ได้ใส่ 0 ดึง 8 ลงมานะคะ 10 1 10 เหมือนกัน เหลือเศษ 8 นำมาเขียนตรงนี้ต้องฝึกหารนะคะ หารยาว ส่วนเป็น 10 ค่ะ คูณกับ 101 เศษเป็น 8 นะคะ ก็จะได้ทศนิยม 101.8 นะคะ นักเรียน เขียนเป็นตัวหนังสือตรงนี้ 101 จุด8ค่ะ โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เกี่ยวกับทศนิยม 1 ตำแหน่งที่มากกว่า 1 เดี๋ยวให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ 7.3 นะคะ อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 22 และ 23 นะคะ ทำ2หน้าเลยนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ